เสียรถกันพี่น้องบอกพี่น้องเลย
อย่างนี้อย่าเด้อพี่น้องเด้อ
ท้ายกัน
เอาน้ำกันครับ
เอาวักท้ายวันตัวเนี้ยคุณข้าแม่นั่นน่ะ
เริ่มแนววางโปรสบาย
เออ โมสิบาย
สบายสบาย
อร่อยไหมอร่อยอร่อยไหมอร่อยอร่อย
ยังไง
จะงั้น ตอนนี้ตี 5ครับตอนนี้ นี่ครับมาบึง พวกที่ตื่นคนที่ตื่นก่อนเฮาครับนี่ พิลิตครับหมูทำกับข้าวให้เราทุกวันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ ทุกเช้า3 เวลานี่ครับวัตถุดิบ พิลิตทำอะไรกินครับวันนี้
ต้มจืด
ต้มจืดหมูสับนะครับพิลิตทำกับข้าวอร่อยมากนะครับ พิลิตจะบินก้อนแล้วเนาะพี่เนาะจะกลับวันที่22ครับจะกลับดูบ้าก่อนแล้วนี่ครับ ตื่นมาทุกเช้าครับ ตี 4ต้มจืดหมูสับครับวันนี้ แซ่บๆครับ นี่ครับบรรยากาศ ตื่นแต่ตี 4ครับเราเตรียมข้าวเตรียมของ เสียสละให้เรานะครับสูตรกรรม ขอบคุณแผนกสูตรกรรมนะครับ บรรยากาศดีเราก็จะตื่นมาแต่เช้า คนอาบน้ำรอเข้าห้องน้ำนะครับ ระบบสาธารณูปโภคก็ดีนะครับ ไฟฟ้า ประปาดีหมดนะครับ บรรยากาศแคมป์ฝั่งนู้นก็จะเป็นของเนปาลนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ หมู่เนปาลบ่ทันได้นอนอยู่ มาเข้าห้องน้ำครับ เรือห้องเดียว นี่เรือห้องเดียว เรือบ่อนว่างอยู่ห้องว่างบ่มีคนเข้า เดี๋ยวอันนี้เต็มครับ แล้ว เต็ม อาบน้ำเช้า ใจตน พี่ปูสวัสดีครับพี่ นี่ครับมันอาบน้ำมันมาอาบน้ำแต่เช้าดิ กำลังคิดอยู่ นี่ครับจ่าต้นคิดแล้วคิดอีก จะเข้าห้องน้ำไหมจ่าต้นห้องน้ำไม่ว่างไหมจ่าต้น <laughs> ห้องน้ำไม่ว่างนะครับเหลือทีเดียว ไม่รู้ว่าจ่าต้นจะเข้าอยู่หรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวจะไปดูก่อนเนี่ยนี่ครับ ห้องน้ำเปิดประทุนครับ เปิดโอเพนเลยห้องน้ำห้องนี้ ไม่มีคนเข้าเลยนะครับ เนี่ย ลืมคิดแล้วจะเอายังไงเนาะจ่าต้น <laughs> ได้ไหม ถ้านั่งงี้นะ โอเคอู้ ถ้าไม่ไหวจริงๆน่าจะเข้าตอนกลางคืนเนาะจ่าต้นเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับน้องต้นครับ บรรยากาศโอ้ ของนี้ป่านคือเห็ดคักเห็ดแหน่แต่ว่า <laughs>
โอ้แม่สาวน้อย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ครับ
นอนเลยเนาะ โอ้ นี่แม่
เช้าแล้วก็ไม่ยอมตื่นนะ
ตื่นแต่เช้าเลยตื่นแต่เช้าหดเมื่อคืนนี้
ดูนะ โอ้
ไอ้ตื่นแต่เช้าหดเมื่อคืนนี้
ดูมานอนอยู่
เย็นครับเย็นเย็นเย็น เย็นดีดี้
โอ ตาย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 
พร้อมตลอดเลยไอ้
ได้หวยไหม
งวดนี้ท่านได้ฝันอยู่เมื่อคืนว่าฝันนะ เมื่อคืนเมียหลาย ฝันว่าไปเรียนเมื่อคืน
ยังไหม
บรรยากาศดีครับ โอ้
เหมาะขนาดครับ
หม้อขนาด ลมมันเข้าทางนี้พร้อมมันเย็นดี ว่ามียุงมีหยังหรอก
นอนอยู่คนเดียวครับจ่ายุทธนอนอยู่ในบ้านคนเดียว ผมนอนเปลอยู่ข้างนอก โอ้
เดี๋ยวได้หวยเด็ดๆไปบอกเด้องวดหน้า
ลืม ก็ตามหากันเออ นี่นะครับอุปกรณ์เวลา
นี่ครับ
เขาปวดท้อง
เวลาปวดท้องผมก็เอานี่
ตาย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  ดูนะครับ
มันไม่ต้องเปิดพัดลมดิลมมันเข้าซองนี่เลยยามคืนลมบือบือคน นอนดีครับ
นี่นะครับ แตนก็อยู่บนหัว
นี่ครับอาจารย์
มีตัวด้วยนะครับนะ สบาย
ติ่งแห้งบ่ได้ดินี่ มีฟองมีหยังนอนสบายอยู่หรอกครับ
บวก
FC บ่ต้องเป็นห่วงเด้ออยู่ในนี้ดอก
เหตุการณ์ตอนมาเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยดีดีดี ตอนมาดี
ดี
ตอนมามีเหตุการณ์เพิ่นว่า เขายิงยาง ของรถเจ้าหน้าที่UNซั่น ยางแตก
ที่ไหนได้
จอดอยู่ประมาณ
ที่ไหนได้เป็นรถชาวบ้านไม่ใช่
รถชาวบ้านว่าเป็นรถพี่
ชาวบ้าน
ชาวบ้านวันนี้อยู่เจ้าหน้าที่UNไปเจอเขาเลยจอดเบิ้งเขามีน้ำใจไง จอดดูเราก็จอดดูดิทีนี่ เป็นชั่วโมงผมไม่เนาะ บ่ได้ไปเตีย วันสิบ่ได้มาฮอดที่โอพี ได้มาอยู่หรอก นอนหลับ นอนแสบอยู่เลย ลมมันเย็น
โอ้บ้านเขาก็มีปลวกเหมือนบ้านเรานี่หว่า
บ่ให้ปวกมันได้กินอหย่างเนาะ มันมีไหม
นี่
โอ้ยปวกแล้วมันกินไป
ก็มันกินหมดแล้วไงเนี่ย
โอ้เนาะ
โอ้ปลวกบ้านเขาก็เดินเหมือนบ้านเรานะครับ
มันบ่บินขึ้นยุงดอกปลวกบ้านเขา บ้านกันปวกบ้านเขา จะมันจะกินสิได้หรอมิเตอร์ดิน เห็นไหม
เราก็มาอยู่ในบ้านพี่สิงห์อยู่หลังหนึ่งนะครับ
เอามันคือบ้านกว้างเหรอวะ โอ้ เอาดำเนี่ย
ท่านผู้ชม
โอ้ตอนนี้นะครับ
ทำมันเสียวๆดิ
เนี่ยเสียงนุ่น
อย่ายิ้มดิ
ไม่ได้ยิ้มก็เห็นจ่าอ้อมแล้วเนี่ย
มาเยี่ยมครับมาเยี่ยม
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมช่างยุทธกับช่างเอ็ก
โอ้ยนอน
เป็นห่วงเป็นใย
เป็นห่วงเป็นใยครับนี่นอนไม่อยากตื่น
สบาย
ขี่ข้านกับขี่ข้านเนี่ยเทโอ้ตายเป็นสีไหม โอ้ตายนี่ครับนอนอยู่นี่ครับพากันนอนเล่น
เย็นดีครับ
เย็นดีครับนี่ โอ้บรรยากาศคักแฮง <laughs> เริ่มสิคักแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ยเดี๋ยวติดมือไอ้นอนเย็นไว้อีกเดี๋ยวเด้อ
เย็นนะ
อาจจะเปลี่ยนหา นี่ครับ โอ้คือขี่ข้านคักเทียววะ เมื่อกี้ขี่ข้านนี่ดีดิ
มันเฮ็ดงานแล้วเนาะ
ว่านี่ นี่แหละ ขี่ข้านนี่ดี นี่ครับ มันล้มเข่าทั้งหน้าพอดีครับเย็นดีครับ บ่มียุงเลยครับนอนเมื่อคืนนี่ก็บ่มียุง
6 โมงเนาะฝากไปใส่
โอ้โหตั้ง6 โมงครับ นอน อันผู้หนึ่งมานอนอยู่ผู้หนึ่งก็มากวนไหม อันไทยให้แน่ไทยให้แน่เงินเนี่ยโอ้ยคืออะไร
โอ้ย
ไอ้บอกว่าเอามานอนน้ำไอ้นอนน้ำไอ้ก็ไม่อยากมานอน
ผมว่าดีเลยเนี่ย เย็นสบายเลยเนี่ย
เย็นเย็นเย็นไอเอกมันจะนอนคืนนี้เอกจะนอนครับเดี๋ยวนอนตอนกลางคืนเดี๋ยวจะให้เอกนอน
ไฟไล่ยุง
เดี๋ยวพี่สละเตียงนี่ให้ตัวนอนเลยมือเลี้ยง
พี่นอนข้างล่าง
เออเดี๋ยวพี่นอนพื้นนี่แหละ โอ้มันรักอีหลีวะ <laughs> หัวมึงเอ้ย นี่ครับ เอาแนวใดนั่นน่ะ ไม่เป็น
คนมันไหน
โอ้ตายมาแต่เบิ้งคักแต่เบิ้งแน่คักเด้ นี่ครับบรรยากาศน้องเอกเขามานอนครับมื้อนี้
ที่ว่านี่มันเอาถั่วมากิน
แม่นเอาถั่วมากินได้นี่ละ
นะ
นี่ครับบนนอนเขาครับลมเย็นนี่ดิ เย็นตลอดวันเลยครับ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเขาก็สิมานอนอยู่นี่นะครับ
อันนี้รูอะไรครับ
อันนี้รูระบายแรงดันครับ
เนี่ยทำไมมันมาออกฝั่งนี้แล้วมันมาทะลุฝั่งนี้ล่ะ
สงสัยโดนอะไรหรือเปล่า โดนปืนว่าเลย ก็เลยมาซ่อมกระสุนเด่นมาวะ นี่ครับ
ทำเรื่องนี้ว่าหนูไม่คิดว่า ผมหยิบอะไรไม่ถนัด
นี่นะครับ ครับลูกพี่
ปวดแขน
โอ้ถ่ายวีโอแล้ว
ถ่ายวิดีโอให้พี่แกอยู่เป็นกำลังใจให้พี่นี่ไอ้แว่นมาให้กำลังใจฮะ
เป็นไรอะ
พี่เขาซึ้งน้ำใจเลยนุ่นน้ำตาแตกเลย
สาวเป็นไรอะ
เอ็ก เอสเมื่อเช้าก็โดนไอ้นี่เวลาเยี่ยวเยี่ยว
เหี่ยวครับ
เยี่ยวโดนผมโดนเหยี่ยวเมื่อเช้าอ่ะ
พี่ช้างโดนนั้นพี่
โอ้โดนอะไรมาซะ น้ำเหรอ
โดนหนามที่
เนี่ยตัวนี้แหละหน้ามันยาว
น้ำต้นไอ้ที่
ทะลุหน้า
ยีราฟมันกินอ่ะพี่
กระโดดลงรถทิ่มตีนดีที่ผายเลย
แล้วหน้าแม่ง หน้าต้นเดียวกันแบบเดียวกัน
ปวดดีที่ผายไอ้เหี้ยหนามเหี้ยน่ะ
มันจะปวดครับ แทง
ใช่ป่ะหน้าแบบเดียวกันต้นนี้
ซอกเล็บ
โดนต้นตรงนี้ใช่ป่ะล่ะ
แทงซอกเล็บแกพี่
โดนต้นที่กลางเต็นท์ป่ะล่ะ หน้าเดียวกันหน้ายาว
อยู่กะ
หน้าแบบเดียวกัน
นี่
ยิ่งยาว
แทงซอกเล็บปี้
อันนี้มันอนาคตมันก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ
น่าจะปวดหน้าดูครับ
ปวดดิ โดนทิ่มตีนเมื่อวานยังปวดเลยพี่อะ
กำลังใจล้นหลามครับพี่ช้าง เต็มเลยครับ สงสัยวันนี้ต้องไปช่วยแกหั่นหมูนะครับนี่ วันนี้
วันนี้กูจะเกิด วันนี้ตามติด ชุดสาธาครับ
วันนี้ตามติดจุดสาธารนะครับจ่าเต้ เอาเนี่ยไปด้วยเจ้าเห็นอย่างจ่าเต้
ไอ้
นี่ น้องมาทำไฟให้นะครับ
อยู่นี่
อู้ นี่แหละครับความสะดวกสบายอยู่กับสุสาธานี่แหละ สีขี้สีเหี่ยวกับสาธานี่แหละครับ <laughs> สีน้ำสีไฟครับนี่ จ่าเต้ จะเกิดใช่ไหม
วันนี้กูจะเกิด
<laughs> จ่าเต้จะเกิดครับวันนี้ <laughs> นี่ครับ สาธาครับ สุดยอดครับ ทีมงานคุณภาพจริงๆครับวันนี้มาทำไฟนะครับ
เกิดนะครับ
<laughs> เอาดีๆเด้อครับเด้ออย่าสอดเด้อครับเด้อ <laughs>
รับประกันว่าสว่าง
รับประกันว่าสว่าง นี่ครับบรรยากาศ ของเพื่อนชัดกับมาแกกินของเขาเรียนเมื่อเพื่อนตีนี่ครับ
อยู่
ไปค้นหาของเล็กน้อยมากินเรียนเมื่อวันนี้ไหมโอ้ยเพื่อนน่ะบักเอกบักห้านี่
บ่เสียบครับ
บ่แซ่บดอกกินบ่ปากบ่เว้า มามาติ
ไว้
ไวๆครับนี่ครับช่วงบ่ายๆครับหิวเอ้ยว่าแม่นช่วงก่อนกินข้าวเที่ยงหิวไหล ลำก่อนเลยครับนี่จ่าเตจ่าเอก เอ้า เห็นว่าไทยไอ้ก็อยากกินน้ำอยู่ดิ เดี๋ยวซิมก่อนครับ
มันบูดแล้ว
นี่มันบูดแล้วกินกัน นะครับบิด ซื้อมานี่จ่าเต้มาแกะให้เบิ่ง มีโคลาด้วยเนาะจ่าเต้
ลาโอลา
โคลาครับ จ่าเต้กินโคลาครับนี่แม่นครับโคลา มื้อนั้นก็คือได้ยินข่าวว่าเขาหลอกกินนั่นดิเขาหลอกกินอะไรนะ เนยใช่ไหม <laughs> ในถุงเนยเอามาดูดิมันมีอันหนึ่ง นี่ในนั่นหรือเปล่า
ไหนลองดู
มันจะเป็นถุงเนยครับจ่าเต้กับกัดดูดจวบเลย <laughs> เป็นถุงเนยครับโดนเขาหลอก <laughs> อยู่ไหนเออนี่ถุงเนย เป็นถุงเนยครับ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
บ่แซ่บ <laughs> เค็มกับเค็ม นี่ครับบรรยากาศครับ
แล้ว
พี่เปียกมากับเราครับพวกผมตอนสอบมา3ครับ นี่จ่าเต้สาธาเพิ่นสิกลับน้ำตอนซ้อมครับ ครับจูบะ นี่บรรยากาศครับ แดดร้อนๆร้อนๆเฮ็ดอิหยังน้อง
อ๋อ
มีคนว่าอั่นบักเอกอ้วนขึ้นหลายที่สุด มึงตักเข้ามา
กินข้าวแซ่บครับ
กินน้ำกันกินน้ำกันครับกินน้ำกันกับน้อง
ผมกินผู้เดียวครับ
กินผู้เดียวติดูนี่กินน้ำเนื้อเห็นมาก็ได้ FC บอกว่าจ่าเอกอ้วนขึ้นหลายเสียงว่า
ได้ครับ
กินเขาครับนี่กินกันสองคนครับตักมาให้กันกิน เสียรบกันพี่น้องบอกพี่น้องเลย
อย่างนี้อย่าเด้อพี่น้องเด้อ
ท้ายกัน
เอาน้ำกันครับ
เอาวักท้ายวันตัวเนี้ยคุณข้าแม่นั่นน่ะ
เริ่มเนี่ยวางปูนสบาย
เออ โมโมโมจิบาย อร่อยไหมอร่อยอร่อยไหมอร่อยอร่อย
งั้นยังไง
จะงั้น คังคัง Thank you very much. See you again tomorrow. <laughs>